ใส่หนึ่งอัน พันหนึ่งรอบ
ถ้าเป็นทุกปีฝนก็จะทำแห้งหรือไม่ก็จัดเป็นพวงขายนะคะ ก็เลยว่าเห็นมันเยอะๆอยู่แล้วก็วันก่อนนู้นฝนตกลมแรงมันล้มเยอะค่ะ ฝนก็จะตัดเอาพวกที่มันล้มๆเนี่ยแหละค่ะมาจัดดอกไม้ เผื่อเป็นไอเดียให้เพื่อนๆนะคะ ดอกไม้ตระกูลนี้มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นวัชพืชนะคะ มีอยู่เยอะในหลายประเทศนี่ขึ้นเป็นวัชพืชเลย มันเป็นพืชที่ปลูกปีเดียวแล้วกลับมาเองทุกปีนะคะ ถ้าเกิดใครอยู่ในโซนที่มีดอกอันเนี้ย หรือว่าสามารถปลูกได้ซื้อซื้อมาปลูกนะคะ คุ้มค่ามากเลย มันกลับมาทุกปีเลยค่ะ วันนี้ฝนจะทำเทคนิคการพันด้วยลวดกับโครงวงกลมนะคะ บ้านเราเรียกว่าพวงหรีดใช่ไหม ภาษาอังกฤษก็คือหลีด บ้านเราส่วนมากถ้าเป็นงานหลีด งานพวงหรีดเนี่ยเขาก็จะใช้สำหรับวางหน้า งานศพกันใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่นะคะ ที่ยุโรปนี่หรีดหรือพวงหรีดพวกนี้นิยมแขวนตามประตูบ้าน นิยมแขวนประดับตกแต่งทั่วไปในบ้านค่ะ
ฝนว่าเทคนิคนี้อินเดียใช้นะ แต่เขาเขาใช้เชือกใช่ไหม เชือกร้อยมาลัย ในการใช้ เชือกพันกับดอกไม้ไปทีละดอก แบบนี้ จับไปแล้วก็จะหา จังหวะหาช่องใส่ของมันได้เองแหละ เล็กบ้างใหญ่บ้างสลับไป
มันคือการมัดให้ติดกับโครงนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรยาก ก็คือพันไปเรื่อยๆจนเต็มวงค่ะ ไม่มีเทคนิคอะไรพิสดารเลย ฝนตัดก้านดอกไม้ยาวประมาณคืบหนึ่งทุกก้านนะคะ ถ้าสั้นมากเกินไปมันจะมัดยาก ก็ จับก้านแล้วก็วางไปกับโครงแล้วก็พันด้วยลวด ก็วางเรียงไปค่ะ เรียง จะเอารอบหมดเลยก็ได้ เหมือนร้อยมาลัยนั่นแหละค่ะ เห็นไหมฝนทำแบบนี้ มันก็คือเทคนิคการมัดดอกไม้ให้ติดกับโครงนะคะ
ไม่เจอ อยู่ผู้เดียวก็เป็นบ้าติเนี่ย อยู่ผู้เดียวเป็นบ้าติแม่ป้า เจ้าฮ้อนหลายเจ้าเลยเป็นบ้าติแม่ป้า ข่อยว่าเจ้าหนักเติบอยู่เดะนี่เนาะ
โครงจะเป็นโครงไม้โครงเหล็กก็ได้ค่ะ ส่วนลวดเนี่ยฝนใช้ลวดมัดเพราะว่ามันแน่นดีนะคะ มันไม่เลื่อนหลุด ลวดเป็นม้วนนี่ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็ทำเองก็ได้ค่ะ บ้านเราไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่า แต่ว่าฝนว่าทำเองได้ง่ายๆค่ะ พันลวดใส่แกนไม้ไว้แบบนี้ เวลาใช้แล้วก็ เห็นไหมคะ ลักษณะการใช้งานแบบนี้ ใช้เทคนิคนี้พันได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบยูคาลิปตัส ดอกไม้สด ดอกไม้แห้ง
เหมือนร้อยมาลัยแบบอินเดียที่เขาร้อยใส่เชือกอะแต่อันนี้เราไม่ใช้เชือกไง เราใช้ลวดพันไปทีละดอก ใส่หนึ่งดอก พันหนึ่งที ใส่หนึ่งดอก พันหนึ่งที เอาหักเลย พันแรกไปหน่อย ลวดมาเป็นม้วนแบบนี้เด้อ ลวดอันนี้ไม่แพงนะคะ ถูกมาก ทำเองก็ได้ความจริงอะ ไหม มันก็จะพันสะดวก ส่วนความเรียง ฝนบอกแล้วว่าฝนไม่ใช่คนเป๊ะ ฝนไม่ชอบอะไรที่มันเป๊ะๆ เราต้องดูค่ะ เพราะว่าจัดดอกไม้ ดูที่ว่าเราหาความเหมาะสมให้มันเนาะ สไตล์ใครสไตล์มัน แต่เทคนิคเหมือนกันได้ แต่เวลาจัดออกมาสไตล์ใครสไตล์มันอยู่ดีนั่นแหละ วงแบบนี้ฝรั่งไม่ได้เอาแขวนงานศพนะคะ ดอกไม้ที่เป็นวงกลมอะไรพวกนี้เขาจัดไว้สำหรับตกแต่งประดับบ้านได้ Circle of Life เออ มันคือ Circle of Life นะคะ ไม่ใช่ Circle of Death เด้
การมัดวงลักษณะอย่างนี้ควรเลือกใบไม้ดอกไม้ที่มันสามารถแห้งได้แล้วยังสวยอยู่นะคะ วิธีทำให้แห้งก็คือต้องแขวนในที่ร่มที่อากาศถ่ายเทสะดวกไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ มันก็จะค่อยๆแห้งไปค่ะ เราจะใช้แต่ใบยูคาลิปตัสจับเป็นช่อแล้วก็มัดเรียงจนเต็มวงก็สวยเหมือนกันนะคะ แห้งมาก็ยังหอมอยู่ ฝนเคยทำอยู่หอมมากเลย ข้อสำคัญเลยคืออย่าให้โดนแสง แสงจะทำให้สีมันซีดนะคะ ถ้าแขวนในที่มืดได้จนมันแห้งเลยนะยิ่งดีสีมันก็จะสดค่ะ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำใจนะคะว่ามันเป็นดอกไม้แห้งสีมันก็จะซีดจะ drop ลงนะคะ พอมันเริ่มจะเริ่มแห้งแล้ว ความชื้นมันเริ่มระเหยออกแล้วอย่างเงี้ย เราใช้แลกเกอร์สเปรย์แลกเกอร์ค่อยๆพ่นไปก็ได้ค่ะ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์หนึ่งพ่นทีหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งพ่นทีหนึ่ง มันก็จะช่วยรักษาคุณภาพดอกไม้แห้ง แล้วก็ช่วยรักษาฟอร์ม รักษาสีให้ได้ ให้อยู่ทนขึ้นน่ะนะคะ ถ้าไม่มีแลกเกอร์ใส สเปรย์แลกเกอร์ใส ใช้สเปรย์ฉีดผมก็ได้ค่ะ เอาแบบสเปรย์ฉีดผมระดับที่แข็งๆอะนะคะ ฉีดพ่นทุกอาทิตย์ มันก็จะช่วยได้เหมือนกันค่ะ มัดงานลักษณะนี้ควรจะมัดให้ ดอกไม้มันแน่นติดกันอย่างนี้นะคะ เวลาเพราะว่าเวลามันมันเหี่ยวมันแห้งมา มันก็จะเป็นช่องว่างเยอะไง เอาให้แน่นๆค่ะ ถ้าเกิดเรามัดมาจนเต็มวงอย่างนี้แหละ แต่มันมีบางส่วนที่เราดูแล้วมันยังว้าวๆแหว่งๆอยู่ เราอยากเสริม เสริม เสริมได้นะคะ ด้วยการใช้ปืนกาว ปืนกาวติดเลยค่ะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปฝนจะเอาผลงานคนอื่นมาให้ชมด้วยนะคะ เขาเขามัดเทคนิคนี้ด้วยดอกไม้แห้งก็สวยเหมือนกัน งานชิ้นนี้ฝนก็เอาไปวางที่ขอบหน้าต่างเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ฝนจะมีลูกค้ามาดูบ้านนะคะ ดอกไม้ในบ้านฝนฝนก็เปลี่ยนประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วแต่ว่าในสวนฝนมีดอกอะไรให้ฝนมาทำอะไรได้บ้าง ทีนี้เห็นสวยๆงามๆมาเยอะแล้ว เบื้องหลังความสวยงามของทุกสวนก็คือ นี่แหละค่ะ กรรมกรดีๆนี่เอง ตัดหญ้าค่ะ ที่นี่ถ้าเกิดบ้านไหนมีคนสวนคือบ้านนั้นน่ะรวยนะคะ หรือถ้าไม่รวยก็คือแก่ทำไม่ไหว แต่ส่วนมากคนแก่ที่นี่เขาจะขายบ้านขายช่อง แล้วก็ไปอยู่อพาร์ตเมนต์ไปอยู่บ้านพักคนชราค่ะ น้อยมากนะคะที่ว่าคนแก่ๆจะอยู่บ้านคนเดียว พอเขาเริ่มแก่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำงานบ้านไม่ไหว ทำงานสวนไม่ไหว เขาก็จะไปอยู่ในที่ที่มันเล็กลง เสียค่าใช้จ่ายน้อยลง แล้วก็ดูแลง่ายขึ้นน่ะนะคะ โดยส่วนตัวของฝนแล้วฝนไม่เคยคิดว่าฝนจะอยู่นี่จนแก่จนต้องไปอยู่บ้านพักคนชราหรือรอกินเงินบำนาญนะคะ เรื่องเงินบำนาญและสวัสดิการคนแก่ที่นี่มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้เท่ากันได้ทุกคนนะคะ ฝนจะเล่าอย่างในกรณีของฝนและสามีฝนนี่นะคะ เราไม่มีสิทธิ์ได้เงินบำนาญที่นี่นะคะ เพราะว่าสามีฝนไม่ได้ทำงานที่เนเธอร์แลนด์ไม่ได้เสียภาษีให้เนเธอร์แลนด์ เขาก็จะไม่มีเงินสะสมเงินบำนาญนะคะ ส่วนฝนฝนก็ทำงานที่นี่เปิดสวนแค่ห้าปี ถึงฝนจะจ่ายภาษี แต่ว่าฝนต้องทำไปถึงอายุ เจ็ดสิบนู่นละมั้งคะ ถึงจะได้เงินบำนาญ เราซื้อบ้านหลังใหญ่สวนหลังใหญ่นี่ก็เพื่อหวังให้มันเป็นเงินบำนาญของเราตอนที่เราจะย้ายกลับไทยนะคะ คือเราตั้งใจพาลูกมาเรียนนะคะ อยากให้ลูกมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวดัตช์เพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งดัตช์นะคะ ตอนแรกอะตั้งใจว่าจะให้ลูกเรียนจบมหาลัยทั้งสองคนก่อน แล้วก็พวกฝนถึงจะขายบ้านย้ายกลับนะคะ แต่มันมีหลายปัจจัยหลักๆนะคะ ที่ทำให้พวกเราตัดสินใจย้ายกลับก่อนกำหนด สี่ ปีนะคะ เช่นสามีได้เลื่อนตำแหน่งทางเอเชีย ยังไงเขาก็ไม่ย้ายกลับมานี่ ลูกสาวคนโตก็ไปอยู่อพาร์ตเมนต์แล้ว ฝนก็เลยคิดว่าโอเคไม่เป็นไร ถ้าคนเล็กอยากกลับมาเรียนมหาลัยที่นี่ค่อยกลับมาอีกสี่ปีแล้วกัน ก็มาเล่าสู่กันฟังอะนะคะ ถามว่าเสียดายไหมก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าย้ายกลับไทยก็ดีใจนะคะ กลับไทยไปก็คงไม่ได้ทำสวนดอกไม้ขายแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าจะทำเวิร์กช็อปจัดดอกไม้อะไรพวกนี้บ้างอยู่เหมือนกัน ก็คอยติดตามรับชมนะคะ ก็จะทำไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ งานปั้นงานจัดดอกไม้ก็ยังทำอยู่ ฝนตั้งใจไว้ว่ากลับไทยก็คงยังไม่เปิดร้านเปิดอะไรนะคะ ไม่ว่าจะร้านดอกไม้หรือร้านปั้นอะไรก็ยังไม่เปิดเป็นร้านเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แค่จะทำงานไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะทำวิดีโอไปเรื่อยๆ ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ นั่นแหละค่ะ เล่าประสบการณ์ เล่าเทคนิคอะไรให้กันฟัง แล้วก็อาจจะจัดงาน Exhibition ปีละครั้งสองครั้ง เวิร์กช็อปบ้างนานๆที ประมาณนั้นนะคะที่คิดไว้ แต่ก็ไม่แน่หรอกค่ะ ก็ไปดูหน้างานก่อนไปดูว่าสถานการณ์เศรษฐกิจที่นู่นมันเป็นยังไง ตลาดมันเป็นยังไง ค่อยๆทำไปค่ะ ฝนไม่ได้รีบร้อนอะไร ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ฝนว่าฝนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ น่าจะตอบครบทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ